อันนี้ยังยากไปอยู่คอนสวรรค์ บ่อยู่ไกลเด้ป้ายรถอยู่สกลซื่อๆแต่ว่าอยู่นครอยู่อยู่อำเภอคอนสวรรค์ ใกล้ๆ มีตามไม่ถูก แล้วก็ไป เกงไทยเห็นแต่แม่เด้ออย่าทายลงมือนี้
ทำไม ทำไม
สงวนลิขสิทธิ์
ทำไมอ่ะ
เอาคนที่บ้านนั้นบ้านนี้ล่ะ
ไม่เห็นมีคนว่าเลย
ว่าพูด คันเขาตอบแล้วก็บอกเพจเขาตอบเขาก็ว่าได้ปล่อยเขาด่าข้างเดียว ปล่อยคนด่าข้างเดียว
เขาเขาเขาพอให้เขาให้เราเป็นผู้สร้างความสุขอย่างเดียว
เขาบ่สร้างความสุขกับเฮาแหม
เพจ ไม่เราอะต้องเป็นผู้สร้างความสุข
บ่บ่เอาบ่เอาบ่เอาไม่เอาค่ะ
<laughs> เขาก็เลยบอกไง
มันสร้างความทุกข์กับเราเราก็ต้องสร้างความทุกข์กับมันเหมือนกัน อีหลีแม่บ่ยอมเด้อ
เรามาร์คซักเกอร์เบิร์กโทรมาบอกว่าให้เราสร้างความสุขอย่างเดียว
กระสร้างบ่มากบ่มือกระสร้างไม่เอาค่ะ ฉันจะคอยอยู่กับให้กับนาค่ะ
ไม่ได้แม่ก็ยังเล่น Facebook อยู่
เล่นกระเล่นอันอื่นค่ะเพราะเป็นไง
นั่นเป็นของมาร์คซักเกอร์เบิร์กไง
มากยังกระสร้างฉันก็ได้เงินน้ำมันอยู่
<laughs> มาร์คโทรมาหาเลยนะ มาร์คซักเกอร์เบิร์กอ่ะ
บ่เสีย มันคือบทโทรมาหาผู้อันด่าเขากี่ ให้เขา
<laughs>
ปล่อยปล่อยให้เขาด่าเขาผ่านเดี๋ยวก็ได้เจอเราก็คนเหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าจะเขาทุบถ้าจะเขาทุบหัวของปูปูอยู่กับสิบ่มีแห้งสู่สิคะ
ไม่ถูกหรอก
ฉันต้องสู้ค่ะ ไม่รู้
ข้าวผัดไข่
ไม่รู้จักชักไม่เป็นไรค่ะ
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดทะเลหมู
อ๋อ
แล้วก็ข้าวผัดหมูเอ้ยข้าวผัด
ทำตามนี้เลย
ไข่หนึ่งทะเลหนึ่ง ให้ถ่ายเห็นแค่หน้าเหรอ
เออเขาว่าแม่สวยก็ต้องไทย
แล้วหน้าหน้าดูใช่ไหม
กะ เขาก็อยากเห็นหน้าเขาไม่อยากเห็นโคกหรอก
<laughs> ฟ้ามืด ให้ตกถึงตีสี่เลย
เออตก
แม่แม่กินโอเลี้ยงโบราณถูกปะ
โอเลี้ยงโบราณ
กินได้จ้าเพราะเป็นยางจ้า
เหมือนน้ำหวานเลยแหละครับ
เออสร้างให้แล้วลูก
โอ้ซื้อมาเป็นลังป้าคิดว่าจะซื้อเป็นขวด ป้าลูกสาวแม่ ป้า ด
เขามาจากบาเรนนะ
ป้า ผู้บ่าวคือจะไม่ได้กินน้ำเตะ
เออ
วันหนักค่ะ มาให้อีนิกกี้เพิ่ม
เพิ่นมาจากบาเลนเพิ่นน่ะกี
เออบาเลน ไปอยู่ไหมบาเลน
บ่บ่ไป
ไปอยากไป
อยู่แต่บาเบียนั่นน่ะ
<laughs> วันนี้ต้องอะไรนะ เสาเสาบาร์หัวใจ
อืม
เออ
ต่อไปมีตำอะไรบ้างนี่จะเข่าติดกันต่อไป
ย้ำย้ำ
ยำ ยำอะไรครับ เขียนแค่ว่ายำ
ยำรวมยำรวมแม่เพชรรวมให้เลยรวมรวมกับสร้าง เออ